ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ห่างหายกันไปนานเลย อ่ะ มาพบกับเจวีนคนดีคนเดิมนะคะ กับเกม Identity V ที่เรารู้จักและคุ้นเคยกับเสียงนี้ และคำพูดทักทายนี้ก่อนเริ่มคลิปของทุกคลิปนะคะ อ่ะ และวันนี้เนาะเราจะมาเล่นตัวละครคุณหัวขโมยนะคะ กับ skin ผ้าม่านสีเขียวที่ไป ออกแบบมา feel แบบของคุณย่าแมรี่เนาะอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ ช่วงนี้เนาะเจแบบติดเกมในคอม <laughs> นะคะ พูดจริงๆเลยเนาะมีใครอยากให้อัดลงช่อง YouTube ของ อี เจ ไหมคะ แต่ อี เจ ทำด้วย iPad นะสิ เดี๋ยวต้องไปหาเกมที่คล้ายๆกันแล้วล่ะเนาะ เออ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลำพึงลำพังอะไรเยอะหรอกค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ ไปกันเลย มาค่ะทุกคน มาอยู่กันในเกมกันแล้วอุ๊ย เครื่องพัง โอ้ย คือยังไง คือมันจะยังไงกันฮะ คือเปิดมาปุ๊บเครื่องพังเลยอย่างนี้เหรอ คือยังไงคะ เออ ไปค่ะ คุณหัวขโมย jogging and run นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ปั่นสวัสดีค่ะ นักบวชหญิง ใช่ปะวะ มันคือนักบวชหญิงเนาะ เออ โอเค มันคือนักบวชหญิงนะคะ princess ของเรา นั่นเองนะคะ ว้ายอีนวล ไม่เสือกันนานคิดถึงจังเลย นะคะ ปั่นเลยค่ะ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะ หวังว่าจะไม่มีการตัดต่อ อันนี้พูดเกริ่นๆไว้ก่อน แต่ถ้าอาจจะมีก็ดูก่อนก่อนนะคะ เข้ามาสินะคะ ปั่นไปเลยค่ะ อ่ะ ช่วงนี้นะคะเจ๊อาจจะลงแบบไม่ค่อยได้ลงมากเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยงานที่มหาลัยเนี่ยฉ่ำเวอร์นะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยตามเก็บคะแนนกันฉ่ำเลยเนาะ มีนู่นมีนี่ให้ทำนะคะแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เจ๊ยังสบายดีนะคะ ฟังจากเสียงเจ๊ได้เลย นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ โอ้ยวกเวกโวยวายค่ะ ฉันทำเจียวฮอน ทำเจียวฮอนกินตอนแล้ว อุ้ยมีกล่องให้เปิดไว้เปิดกล่องนี้ก่อนก่อน ไปเอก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  ชีมีการไปปั่น แล้วนะคะ อ่า ไม่ปั่นนางไม่ได้ปั่นนางเสกวาร์ปนะคะ แล้วนางก็จะโดนทุบวาร์ป แล้วนาง อ่าอ่าดูกันว่านางจะเสกวาร์ปสำเร็จหรือเปล่า โอเค แล้วนางก็กลับมาไหม ไม่กลับด้วย เออ ให้กูปั่นอยู่คนเดียว นะคะ อ่า อ่า ให้กูเอามาแล้ว อ่ะ แล้ว แล้ว อ้าย มีคนมา หมอ หมอหนี หมอมา ฟอง ฟอง โอ้ย กูตัวทองอีกหอยเลย หอยแหลกหนีค่ะหนีหนีค่ะหนีหนีค่ะหนี ฮ่าฮ่า หนีค่ะหนี อืม เป็นอะไรนะ เป็นหัวขโมยที่ใช้ไม้มายากลเป็นนิดหน่อยนะคะ เราต้องมี skill ในการขโมยและหลบหนีค่ะ เออ ไม่ใช่นักหลบหนีหรือไม่ใช่นักมายากลแต่เราก็ต้องช่วยได้ค่ะ เพราะเราเป็นหมอ ฉันเป็นหมอช่วยด้วยอ่ะฉันจะตายแล้วทุกคนเลือดเหลือสองขีด ไม่ใช่เหลือสองขีดเลือดเหลือหนึ่งขีดนะคะ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง โอ้หยุดพูดจบ <laughs> จบหยุดพูดนะคะพูดไม่รู้เรื่องแล้วจังหวะนี้เนาะอ่ะไป ซื้อของค่ะมีดรอบบินตัวนี้กินดรอบบินได้ปะกันได้แหละอ่ะดรอบบินเลยนะคะอุ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นเข็มเห็นเข็มเห็นเข็ม อ่าเห็นเข็มเห็นเข็มอยู่ตรงนี้ หิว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 พลึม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 เจอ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 พลึมพลึมฉันทำเจอฮอนทำเจอฮอนกินตอนเลงฉันจะทำเจอฮอนทำเจอฮอนกินตอนเลง ทันไม่ได้ไหมอ่ะมันมันจะได้อีกปะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปให้ให้ให้ใครให้ใครทำให้ก็ได้ไม่เป็นไร ว้ายพิงเซตที่เราเจอตอนแรกชีลมแล้วเพิ่งเห็นขอโทษเมื่อกี้ร้องเพลงอยู่ขอโทษแล้วมาดูอีกทีนึงชีลมแล้ว นะคะ เดี๋ยวไปให้คนปั่นตรงนู้นแล้วกลับไปเครื่องนั้นดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปให้เขาเฮลให้เราดีกว่าค่ะเจอกันนะ นะคะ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 ขอบคุณค่ะขอบคุณเดินไปเลยค่ะ ยังไปรถอ่ะฮิวฮิวเลยค่ะขอบคุณค่ะ thank you ฉันตลกฉันนะตลกฉันคืออะไรวะฉันตลกตัวเองเอออีบ้า แล้วเมื่อกี้คืออะไรสำเนียงแบบแคนดี้เวอร์นะคะ อ่ะต่อเลยลูกหนูเออนะคะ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 อุ้ยแมรี่ว้ายตายแล้วแมรี่ลังเล็กแล้วก็แมรี่ลังใหญ่แมรี่ลังแม่คุณเรามีน่ารักเวอร์ฉันชอบ skin นี้มากนะคะถ้าอยากเป็นผู้สนับสนุนก็ส่งมาให้ได้นะคะไอ้ไอ้ขอโทษค่ะไม่มีอะไร โอ๊ยอีบ้า อ่ะผ่านไปผ่านไปหวังว่าตอนนี้เราจะได้เปิดประตูนะคะแต่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดประตูค่ะเพื่อนไม่ยอมปั่นอีดอกทองแล้วก็ต้องมานั่งปั่นช็อตจูก็มีน้อยเออโอเคค่ะกับเพื่อนค่ะน้ำหอมก็ไม่เป็นมาแล้วเนอะเงอไปมาเลย นั่นสิ ถ้าเมื่อกี้มันส่องเงาได้ฉันส่องไปแล้ว แต่มันส่องไม่ได้ไงเกมหมา โอ้ยปั่นไปค่ะปั่นไปเลย skin นี้เป็น skin ที่สวยมากเลยทุกคนมันสวยแบบ เป็นตู้ที่สวยมาก skin ทุก skin ในตู้ของไออีตัวเนี้ยสวยมากครับประปรมาจารย์การเคลือบทองเนาะการแสดงเคลือบทองว้าย มาตอนไหน มาตอนไหนแป๊บนึงหยุด เป็น skin ที่สวยมาก ทั้งเกอิชา ทั้งบาร์เทนเดอร์สวยมาก skin ทอง skin สวยมากนะคะ อ่ะ เกชาต้องเก็บไหม ทุกคนอยากให้เก็บหรืออยากให้รีวิวก็คอมเมนต์กันมาบอกนะคะ แต่อันนี้นางสั้นมากนะคะ มาค่ะแมรี่ส่องไฟฉาย มาสิ มาสิ ไฟฉายสองคนไม่สวยอะมาสิ มาเลย ใครไม่สวยก็มาให้กูส่องซะ อืม มันสวยค่ะ ยอมรับสวย สวยจริง สวย ว้ายนักบวชหญิงเรากลับมาแล้วเหรอเว้ยนักบวชหญิงอีนวลพิงเตอร์ฉันไม่ได้เจอแกตั้งนานน่ะ แกฉันนึกว่าแกจะไม่รอดแล้ว ฉัน panic มากเลย <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะ ถ้า panic นะเราก็จะสปันแตกป้องเลยค่ะ <laughs> เป็นบ้าไปแล้ว เฮ้ยอะไรกัน ไปค่ะ ไปช่วยคนกันนะคะอ๋อเขาช่วยกันแบบ อีห่าไม่ได้ช่วย โอ้ยไปปั่นตรงนู้นก็ได้ก็ เป็นคนป่ากูก็กักกูกูก็กักกูกูก็กักกูก็กักกู อ่ะปั่นเลย โอเค คือฉันควรไปช่วยไหมอันนี้ไงพิงเซสไปช่วยแล้วเรียบร้อยนะครับนะครับนะครับอ่าไม่เปลี่ยนชื่อนะคะ ทุกคนเล่นเก่งมากเลย ไม่เปลี่ยนชื่อนะคะขี้เกียจค่ะ นะคะ เพราะว่าอันนี้คือภาควันพฤหัสอาจจะลงวันศุกร์เย็นๆนิดนึง เพราะว่าตอนเช้าคือรีบเป็นคนตื่นสายเนาะเออเนี่ยอันนี้คือภาคตอนห้าทุ่มอาจจะได้ลงประมาณสัก บ่ายๆไม่ก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ประมาณนั้นจะไม่ให้เกินหนึ่งทุ่มละกันเนาะส่วนโปรไฟล์อัดแล้ว เอ๊ะทำแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าฉากเปิดจะเป็นยังไง เพราะว่าดิฉันไม่รู้ ดิฉันไม่ได้เป็นคนทำเราเล่นดิฉันเป็นคนทำนี่แหละ แต่แค่ตอนนี้ยังไม่รู้ ตอนนี้คือยังเป็นคนพากย์อยู่ยังไม่รู้นะคะ แต่น่าจะสวยมากเลยนะคะบอกให้นะคะนะคะบอกให้ว่าสวยมาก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 นะคะ นะคะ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  ตอนนี้ดิฉันยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย แต่ตอนเนี้ยมีมีแบบภาพในหัวแล้ว แต่ทุกคนอาจจะได้รู้ spoil ก่อนนะจากปกคลิป เนาะหน้าคลิปแหละ อะไรประมาณนั้น อาจจะเปิดด้วยปกคลิป ไม่ก็เปิดมาเป็นคลิป ในห้องล็อบบี้นะคะ ดูก่อนนะคะว่าเจ๊ขี้เกียจหรือเปล่า ถ้าขี้เกียจก็จะเอาปกคลิปมาพากย์มาพูดเอา แล้วค่อยมาดูในคลิปเอานะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ เพราะว่า เออ ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ ทุกคนก็รู้แล้วแหละควรรู้แล้วแหละ โอ้ยเสียงดังไปปะถ้าเสียงดังลดเสียงนะคะ เสียงดังลดเสียงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงเสียงเบาให้ ทุกคนก็ต้องเพิ่มเสียง แล้วพอดิฉันเสียงเบา ทุกคนก็ต้องเพิ่มเสียงลดเสียงอีกรอบหนึ่ง โอ้ยอีบ้า วิ่งอีกหวยหาหลุมก่อนหนึ่ง อ่ะ มาดูกันว่าไอจะได้ลงหลุมไหม ว่าแต่หลุมไม่อยู่ตรงไหนนะคะ หลุมอยู่ไหน เอ่ย ว่าแต่หรือฉันจะลงหลุมไหมหลุมอยู่ไหนก่อน หลุมอยู่ไหน What is you doing? หลุมอยู่ไหนคะ เออเออหลุมอยู่ไหน เคลื่อนใครอะไรวะอ่านไม่ทันเนี่ย เออแต่จับวิ่งวิ่งแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะนะคะ อุ้ยตรงนี้มีหลุมปะมองไม่เห็นอะขอขอเลื่อนปุ่มโฮมนิดนึงนะคะนิดนึงเนาะนิดนึง อ่ะ เอาต่อไปมาปัดก่อนก็ได้มาปัดก่อนก็ได้โอ้ตรงนี้มีคนปัดไว้ อะไรแตะเครื่องนิดนึงไม่ได้ปัดหรอกโดนหลอกแล้วต้องปุ่มว้าย ส้มน้ำหน้าอ้าวโวกเวกโวยวายโวกเวกโวยวายกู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  เอ้ยทุกคนนึกเสียงว้ายเออมามามาเอามาน้องมามาเป็นมาเป็นมามามาเป็นคน มาสิมาสิมาเลยมาสิแน่จริงก็มาสินี่ไงฉันเจอหลุมแล้วฉันเจอหลุมแล้วฉันเจอหลุมแล้ว ไม่ลงหลุมเว้ยฉันไม่มีเว้ยลงหลุมแล้วลงหลุมแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบายกลัวแล้ว วากาเบะสบาระเกไอโกโอเคค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายช่วยบอกกดไลค์ทุกคนเลย